เอานะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวเกม Social Empire กันอีกแล้ว คือตอนนี้มันอัปเดตไปมากนะครับ ระบบใหม่ๆเข้ามามาก ที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ Toy Story นะครับเอ่อไม่ใช่ชื่อหนังนะครับ แต่เราสามารถเล่นเป็นตัวเจ้ายักษ์เขียวนี้ได้แล้วนะครับ โดยใช้ค่าปลดล็อกซีรีส์ของ Troll นี่ ห้าแสน เงินในเกมนะครับ เราลองไปดูหน้าตามันดีกว่า ของผมก็ปลดล็อกกันเรียบร้อยนะครับ เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้ว นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ก็ ไม่ได้ต่างจากฝั่งของฮิวแมนมากนะครับ หรือพวกมนุษย์มากสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเล่นเป็นยักษ์นะครับ ที่จะต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ยูนิตแต่ละตัวใช้ค่า ใช้ค่า ความจุของ ตัวละครเยอะกว่าฝั่งมนุษย์เยอะนะครับ อันนี้ก็ใช้สี่นะครับ หนึ่งยูนิตเท่ากับสี่นะครับ มัน ทำให้ สามารถเก็บกักยูนิตได้น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ <coughs> หน้าตาก็ ประมาณนี้ยักษ์ติงตองติงตองประมาณหนึ่งนะ โอเคเรากลับมาฝั่งมนุษย์กันอีกครั้งนะครับ ที่เปลี่ยนไปหลักๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเลวร้ายมากนะครับ คือมันได้เปลี่ยนระบบการเดินเรือเป็นแบบใช้พลังงานนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ระบบเวลาในการเติมพลังงานมันรู้สึกจะบั๊กอยู่นะครับ คือผมเข้ามาแล้วนี่พลังงานไม่ค่อยเพิ่มให้นะครับ คือมันจะขายแคชนั่นเองครับ ถ้าคุณอยากจะเติมพลังงานเร็วๆก็ซื้อแคชมันนะครับ มัน เริ่มเป็นเกมเร็วๆเกมหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าอีกหน่อยมันมีระบบ เติมพลังงานที่ดีกว่านี้นะครับ มันก็มันก็จะเล่นสนุกขึ้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเรา ก็ลืมๆมันไปบ้างก็ได้ กลับไปโลกของเราดีกว่า ตอนนี้ก็ มีสิ่งก่อสร้างใหม่ครับอันนี้ เรียกว่า Weather Machine นะครับทำอะไรเอ่ย เข้าไปดูครับ มันก็คือ สิ่งก่อสร้างที่ดูดเงินเราอีกเช่นเคยนะครับ คือมันจะเปลี่ยนธีมให้กับฉากของเราครับ โดย ใช้แคชซื้ออีกแล้ว มันเริ่มกลายเป็นเกมหาตังค์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ Tower Workshop นะครับเป็น สิ่งก่อสร้างใหม่เหมือนกัน ก็จะใช้สร้าง Mobile Tower ออกมา ใช้แคชซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ เพื่อนผมซื้อได้เพราะว่า ระหว่าง Level Up มันจะ มีบาง level ที่อัพ cash ให้เราเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีครับ ตัวนี้ใช้ เป็นตัวชนได้นะครับ เพราะว่าเลือด เก้าร้อย อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าสนใจทีเดียวคือ เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ที่ใช้สำหรับชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ คือถ้าเพื่อนเราเล่นครบสามคนเนี่ยครับ สมมติว่ามีคนสนใจเล่นเกมนี้ใหม่สามคน มันจะให้ unit นี้เรานะครับ Elephant Rider นะครับ ก็ถือว่าเก่งนะครับ เลือดห้าร้อยโจมตีสามสิบนี่ไม่ธรรมดา ผมได้มาตัวหนึ่งเท่มาก ชอบเป็นการส่วนตัว ขี่ช้าง เหมาะกับประเทศไทยมาก ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับ ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็น limited limited นะครับ Viking นะครับ unit ของ Viking นะครับ น่าสนใจมากครับ ที่ใช้ cash อีกแล้วนะครับ สิ่งก่อสร้างอื่นๆก็ งั้นๆนะครับ รูปปั้นโง่ๆ สามพันนะครับ เห็นแล้วไม่อยากซื้อเท่าไหร่ แต่ประสบการณ์สามร้อยก็ล่ออยู่นะครับ เรือไวกิ้งนะครับ หมื่นสอง นะครับ ประสบการณ์ไม่รู้มันเซตผิดหรือเปล่า มันต้อง พันสอง อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ว่า มันให้แค่สองร้อยก็ไม่น่าซื้ออีกนะครับ ที่น่าสนใจก็มีนี่ครับ ไวกิ้งมาม เจ็ด cash นะครับ แล้วก็ Viking Quarter นะครับ ไว้ใช้สำหรับซื้อ unit ของมันนะครับ ไวกิ้งก็ น่าสนใจทีเดียว ก็สำหรับสิ่งที่อัปเดตก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่น Social Empire ครับ ส่วนคราวหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรก็ไว้ติดตามกันนะครับใน รีวิวเกม ครั้งหน้า